สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนเมษายน 2564 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมของทุกปี คลิปนี้สามารถใช้ดูได้ทั้งชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุน ในส่วนของลัคนาก็เข้าไปที่เว็บพยากรณ์หรือใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยผูก็ได้ วันนี้เราจะมาเปิดดวงทำนายดวงให้ท่านด้วยไพ่ทาโร่ชุดนี้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง ไพ่ชุดนี้มันจะเป็นลูกครึ่งทาโร่ กับออราเคิลไพ่ใบนี้จริงๆมันคือ10ดาบ ถ้าตีตามทาโร่มันคือ10ดาบแต่ถ้าตีตามออราเคิลน่ะ เห็นไหม ตัวเนี่ยเป็นเซตทอครึ่งคน มนุษย์ครึ่งคนครึ่งม้าแบกเงินเต็มหลังเลยนั่นแปลว่าอะไรชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ว่าท่านเนี่ยทำงานหนักหักโหมการทำงานหนักหักโหมของท่านมันทำให้ท่านป่วยทำให้ท่านไม่สบายทำให้ท่านเนี่ยปวดหลังแบบปวดหลังไพ่ใบนี้นะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคที่ว่าปวดหลังแล้วก็เนี่ยเดินทางบ่อยเดินทางบ่อยเดินทางบ่อยก็เลยจะทำให้ปวดหลังปวดขาเป็นไส้เลื่อนเดินเยอะก็เลยเป็นไส้เลื่อนโรคเก่ากำเริบค่ะ และนี่ก็คือไพ่ เด็กสาว กำลังทำงานแล้วผึ้งมันก็กวนเป็นเด็กสาวที่มีอาชีพนะคะเลี้ยงผึ้งมีอาชีพเลี้ยงผึ้งก็เลยต้องโดนผึ้งต่อยอยู่บ่อยๆแต่ความที่ว่าชินซะแล้วก็เลยเฉยๆอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำงานอาชีพเนี้ยมันก็ต้องเจอผึ้งอ่ะมาลุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าคุณน่ะรู้สึกเบื่อกับงานที่ตัวเองทำแล้วคุณก็รู้สึกไม่สนใจใครจะด่าใครจะว่าอะไรคุณมีอาชีพขายผักคุณก็ทำหน้าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคุณก็ขายของคุณไปใครเอาเงินมาให้ก็ขายไปแต่เวลาลูกค้ามาวุ่นวายกับคุณมากๆคุณก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งนั่นก็คือว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกเบื่อลูกค้า เบื่อลูกค้าเบื่องานที่ทำเบื่ออุปสรรคเบื่อคู่แข่งทางการค้าในงานที่คุณทำเนี่ยมันมีปัญหา มันมีในงานที่คุณทำมันมีปัญหามันมีคนมาหาเรื่องคุณก็เลยเบื่อมันเป็นอารมณ์แบบเบื่อมากกว่านะอันนี้คือไพ่ก้อนหินของพระเจ้านะคะคุณอ่ะจะได้รับแบบเหมือนกับว่าคุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็มีเทวดาดูแลนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนี่คือไพ่เจ้าหญิงแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเธอเป็นกวางตาหวานนะคะก็เป็นไปได้ว่าคุณน่ะจะได้รับความช่วยเหลือหรือเป็นประมาณว่า ได้ผู้หญิง สวย ผิวดำหน่อยนะผิวสองสีหรือผิวดำเป็นผู้หญิงคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิง ผอม สวย ผิวสองสีหรือผิวสีน้ำผึ้งผอมสวยผิวสองสีหรือเป็นผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งอ่ะเข้ามาช่วยในกิจการงานที่คุณทำนี่คือไพ่ Storyteller นะคะเป็นตัวแทนของพวก Storyteller ก็จะเป็นพวกนักเล่านิยายนักแต่ง เรื่องอ่ะเป็นพวกนักเล่านิทานเป็นพวกนักแต่งเรื่อง <laughs> ก็อาจจะเป็นคนที่แบบทำงานที่อยู่ในวงการวรรณกรรมหรืองานที่เกี่ยวพันกับพวก หนังสือโรงพิมพ์คนที่ทำอาชีพนะเป็นนักเขียน หรืออะไรพวกนี้ก็ถือว่าจะมีคนให้การสนับสนุนนะและนี่ก็คือไพ่ปีศาจหรือถูกวาดเป็นรูปคนใส่หน้ากากมันก็แปลว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณน่ะจะมีปัญหากับพวกนักเลงหรืออาจจะมีปัญหากับตำรวจเลวตำรวจมัน Devil อ่ะจะเป็นพวกตำรวจที่ รีดเงิน Devil คือตำรวจที่รีดไถเงินแต่ถ้าเป็น Chariot เนี่ยเป็นตำรวจที่พร้อมสู้กับโจรค่ะทีนี้นะคะก็ได้ไพ่พระแม่ลักษมีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินของคุณน่ะมันก็จะเดือดร้อนไม่นานเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยให้การเงินของคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้การเงินของคุณน่ะมันราบมันลื่นมันลื่นไหลมันลื่นมันไหลมันราบมันลื่นนะคะทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลกันต่อนะคะ จะมีปัญหาเรื่องคดีความค่ะ แล้วก็จะโดนตำรวจเลวเนี่ยแหละไถเงิน จริงใบเนี้ยจะตีว่ามีคนต่างชาติมาจีบก็ได้นะแต่เอกขอมองว่า คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนทางไกลได้รับความช่วยเหลือจากคนต่างชาติ มีเกณฑ์ผ่าตัดมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินให้หมอชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนเมษาเนี่ยสุขภาพของท่านเนี่ยแย่มากท่านน่ะอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดได้ แล้วก็มีปัญหาที่แบบเข้ามาเยอะ มีศัตรูในสายงาน จะมีท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามอ่ะ หากท่านน่ะเป็นฝ่ายถูกท่านจะชนะคดี จะมีคนต้องการอ่ะ มันจะเกี่ยวกับมันถ้ามันเนี่ยมันขึ้นมา2ใบ เป็นช่วงเวลาของคดีความ หากท่านนะ เป็นฝ่ายทำถูกกฎหมายอ่ะท่านจะชนะคดี เพราะตาช่างเท่ากันก็คือความยุติธรรม ตาช่างเอียงก็คือโดนโกง คุณอ่ะจะมีปัญหาทางด้านกฎหมาย แล้วก็อาจจะเป็นมีแนวโน้มอ่ะว่าจะมีปัญหากับพวกตำรวจ คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันนะ คุณน่ะปิดกั้นตัวเอง คุณปิดกั้นตัวเองจากคนอื่น ด้วยอาการที่คุณมีความเป็นโรคซึมเศร้านั่นแหละ คุณจะลดน้ำหนักได้นะ เนี่ยจะลดความอ้วนให้เพรียว slender สวยได้ สุขภาพของคุณเนี่ยจะกลับมาแข็งแรงขึ้นได้ หลังจากลดน้ำหนักแล้ว หลังจากไปวิ่ง เพื่อรีดไขมันเนี่ย คุณก็จะผอมลงแล้วก็จะสวยขึ้น แล้วก็มีคนมารักคุณค่ะ จะมีคนมารักคุณด้วย แล้วก็เนี่ยการเงินคุณน่ะจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ราศีเมถุนกับลัคนาเมถุนเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องการเงินเอไม่ห่วงนะ เอมองว่าคุณน่ะมีเกณฑ์ที่ว่าโรคเก่าจะกำเริบต้องไปเสียเงินให้หมอ แล้วก็บางคนอาจจะต้องผ่าตัดค่ะ ท่านมีดวงที่จะต้องผ่าตัดแน่นอน มาดูคำแนะนำจากไพ่ Power Love นะคะ หรือ Love Power Forgiveness Forgiveness Patience ความอดทน มันเหมือนกับว่าคุณน่ะ ต้อง forgiveness อ่ะแล้วก็ต้อง elevation ต้องมีการพัฒนาตัวเอง ต้องปรับตัว ต้องอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เหมือนกับว่า forgiveness เนี่ย เป็นลักษณะ คือเป็นการลักษณะ อุปถัมภ์คนอื่นอ่ะ จะว่าสายเปย์ก็ได้นะ forgiveness คือแบบ เธออ่ะ ตกงานอยู่ใช่ไหม เนี่ยมาทำงานกับเรา เดี๋ยวเราจะให้เงินเดือนเธอเท่านี้ หรือเธอไม่มีข้าวกินใช่ไหม เนี่ยมากินกับเรา เดี๋ยววันนี้เราจะเลี้ยงข้าวเธอ ไพ่บอกว่าถึงคุณน่ะจะเจ็บไข้ได้ป่วย ถึงคุณจะเครียดอยู่อ่ะ แต่การที่คุณน่ะ forgiveness การที่คุณช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเนี่ย สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขขึ้น การทำบุญ แต่เอ๋มองว่า forgiveness เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงการทำบุญกับวัดก็ได้นะ เช่นทำบุญกับเพื่อน ทำบุญกับญาติพี่น้อง ทำบุญกับภรรยา ภรรยาเนี่ย แบบไม่มีความสุข ภรรยาไม่มีความสุข ภรรยาเครียด เพราะตกงาน ภรรยาไม่มีความสุข ภรรยา ตกงานภรรยาไม่ค่อยมีตังค์เนี่ย ถ้าคุณเนี่ยให้เงิน forgiveness ก็คือว่าการแบ่งปัน การแบ่งปัน การช่วยเหลือคน มันจะทำให้คุณมีความสุขขึ้น ซึ่งไพ่สามใบนี้มันสะท้อน อันนี้คือการปรับปรุงตัวเองนะ elevation การปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี หรือกลับเนื้อกลับตัวเป็นสามีที่ดี กลับเนื้อกลับตัวเป็นภรรยาที่อ่อนโยน กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนที่ดี Patience เนี่ยคือความอดทน หรือคุณน่ะ ในเดือนเมษายนเนี้ยคุณจะต้องอดทน อดทนกับทุกเรื่องเลย อดทนกับ ลูกค้า อดทนกับลูกค้าที่มันงี่เง่า อดทนกับเพื่อนร่วมงานที่มันกวนตีน อดทนที่มีคู่แข่งทางธุรกิจ อดทนกับหลาย ๆ อย่าง และก็ต้องอดทนกับสุขภาพที่ว่ามันจะต้องไปผ่าตัดด้วย คุณมีดวงต้องผ่าตัด เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องอดทน คุณมีดวงที่จะต้องไปหาหมอ คุณก็ต้องอดทน คุณต้องอดทนที่จะต้องไปหาหมอ อดทนที่จะต้อง ตื่นเช้าเพื่อที่จะไปต่อคิวหาหมอ อดทนที่จะต้องกินยา อดทนในการใช้ชีวิต สิ่งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เอ๋จะดูบทสรุปให้นะคะ ด้วยไพ่ ใบนี้ชุดนี้นะคะ นี่คือไพ่นางฟ้าพายผีเสื้อนะคะ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็ลืมๆไปแล้วค่ะจำไม่ได้ ชื่อชุดอะไรวะ Fairy Tale อะไรเนี่ยแหละ Patience Please นี่นะคะ คุณได้ไพ่ ที่ความหมายตรงกันกับชุด เป็นไพ่คนละชุดกันแต่ความหมายเหมือนกัน ไพ่ใบนี้นะคะ Patience Please ความอดทน Patience Please ก็คือ จงอดทน กรุณาอดทน What you are asking for coming about have patience as there are unseen factor that need to occur first สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตอันดับหนึ่งของคุณคือ หากคุณขาดซึ่งความอดทน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันจะไม่สำเร็จ หากคุณไม่มีความอดทนในการใช้ชีวิต หากคุณไม่มีความอดทนในการ ยืนหยัดเนี่ย ไม่มีความอดทนในการท่องตำรา ไม่มีความอดทนในการตื่นเช้า ไม่มีความอดทนในการทำงาน คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่อดทนในการสอบ คุณไม่อดทนในการ ติววิชาหรือไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ A เพราะฉะนั้นเนี่ย กุญแจที่จะทำให้คุณอะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆ เรื่องเลวร้ายต่างๆได้เนี่ย นั่นก็คือ Patience please patience patience please กรุณาอดทน เป็นช่วงเวลาของความอดทน เป็นช่วงเวลาของความเจ็บป่วย Summer ฤดูร้อนนะคะ Everything that you are asking for become your in the summer time ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ในฤดูร้อนนี้นะคะ เมษาก็คือปับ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 เลยองอุณหภูมิ 38 ถึง 40 องศา ในฤดูร้อนนี้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้ คุณจะมีโอกาสดีๆในด้านความรักแล้วก็เรื่องการเงินของคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ มาดูใบสุดท้ายกันนะคะ The Page of ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่ามันมีเกณฑ์ต้องเสียเงินว่ะ เอาเป็นว่าในเดือนเมษายนเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะต้องเสียเงิน มีเรื่องทำให้ต้องเสียเงิน ถ้าไม่เสียเงินให้หมอ ก็เสียเงินค่าซ่อมรถ เสียเงินค่าซ่อมบ้าน เสียเงินค่า ซ่อมแอร์ หรืออะไรก็ตามนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ คำแนะนำจากเอ๋นะคะ ก็คือว่า ให้พูดยังไงดีอะ ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย ได้รับอิทธิพลจากดาวราหู เบียนดาวอาทิตย์ หรือเบียนลัคนาในพื้นดวง เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านน่ะควรจะไปไหว้พระราหู ถวายของดำ 8 อย่าง จุดธูป 12 ดอก ดาวราหูมีกำลัง 12 เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จุดธูปดำไหว้ 12 ดอก ไหว้ของดำ 8 อย่างไก่ดำ เฉาก๊วย เม็ดงา เม็ดแตงโม เม็ดงา กาแฟดำ ขนมดำๆอ่ะ ขนมเค้กดำๆ เค้กกล้วยหอมดำๆอะไรเงี้ย ให้ไหว้ราหู ชาวราศีเมถุนเนี่ย เอ๋แนะนำว่าให้ไหว้ราหู สำหรับท่านที่ทำงานผิดกฎหมายอ่ะ หรือทำธุรกิจผิดกฎหมาย หรือทำงานผิดกฎหมายเนี่ย มีดวงสูงที่จะโดนคดีความค่ะ เพราะว่าเอ๋มองว่าชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนนะ ในเดือนเมษายนเนี่ย มีดวงเรื่องคดีความเข้ามา หากท่านทำงานผิดกฎหมายเนี่ย จะโดนตำรวจจับได้ นี่คือช่วงเวลาที่ความชั่วอยู่เหนือความดี หรือเป็นช่วงเวลาที่ จะต้องชดใช้กรรมเก่าด้วยอิทธิพลของดาวราหู และอิทธิพลของความที่ว่าชาวราศีเมถุนน่ะมันเป็นดวงที่จะต้องเกี่ยวพันกับคดีความขึ้นลงขึ้นศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของทางกฎหมาย เป็นช่วงเวลาที่จะมีปัญหาทางด้านคดีความเข้ามา หากท่านเนี่ยทำอะไรผิดกฎหมายอ่ะในช่วงเดือนเมษาเนี่ยท่านควรจะอยู่ใน safe house หรือ safe zone Safe house ก็คือบ้านที่ปลอดภัย safe zone ก็คือโซนที่ปลอดภัย เช่นท่านมีศัตรูเยอะ หรือท่านเป็นเมียน้อยเขา หรือท่านเป็นเจ้าพ่อมีคู่อริเยอะแยะเลย ที่ว่าต้องการจะเอาชีวิตท่านเนี่ย ให้ท่านอยู่ในสถานที่ที่มันเป็นจุดที่ปลอดภัย อยู่ใน safe house อยู่ใน safe zone safe house safe zone ก็คือว่ามันก็คล้ายๆ sanctuary อะ sanctuary ก็คือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผีเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในบางคนนะที่ว่ามีผีตามเนี่ยก็ต้องไปบวชหรือไปอยู่ใน sanctuary sanctuary ก็คือวัดโบสถ์เช่น เมียที่ตายไปแล้วแม่นาคตาม มีแม่นาคตามคุณ มีผีตามคุณ เมียเก่าตายไปแล้วตามคุณเนี้ย คุณก็ต้องไปอยู่ในวัดหรือไปทำบุญในวัด หรือเข้าวัดบ่อยๆ ไปทำบุญในวัดบ่อยๆ ถ้าเป็นผีแม่นาคตามเนี้ย หรือว่าผีเมียเก่าตามอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องไปหาพระ ไปหาหมอผี หรือถ้าคุณทำงานผิดกฎหมายอยู่เนี่ย ช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะโดนตำรวจจับ แล้วก็มีคดีความค่ะ เพราะไพ่มันขึ้นเตือนเกี่ยวกับตำรวจไม่ดี แล้วก็ไพ่จัสติกขึ้น ไพ่ตุลาการขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ว่าในบางกรณีที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงอันตราย หรือคุณเป็นคนที่มีศัตรูเยอะ แล้วศัตรูคู่แค้น คู่อาฆาต เจ้ากรรมนายเวรของคุณจ้องจะเล่นงานคุณเนี่ย มันจะเป็นการดีถ้าในช่วงเมษาเนี่ยคุณไปบวช หรือไม่ก็ถ้าเป็นผู้หญิงให้อยู่กับบ้านเฉยๆ ให้อยู่กับบ้านเฉยๆ สวดมนต์ไหว้พระ ให้อยู่ใน safe house safe zone safe house คือบ้านที่ปลอดภัย หากบ้านของคุณเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ่อน บ้านของคุณอยู่ใกล้ๆ ศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติด หากบ้านของคุณเนี่ยอยู่ใกล้ๆสลัม บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ safe zone มันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะ มีห้างอยู่ที่หนึ่ง อยู่ใกล้กับ สถานที่บำบัดผู้ติดยาเสพติด แล้วสะพานลอยตรงนั้นน่ะ โดนกระชากสร้อยทองบ่อยมาก ทั้ง กระชากสร้อยทอง ทั้งจี้เอาเงิน จุดนั้นน่ะเป็นจุดที่อันตรายมาก แล้วก็มีคนถูกฆ่าปาดคอ หน้าตู้ ATM ด้วย นั่นคืออะไร นั่นก็คือว่าตรงจุดนั้นน่ะ มันไม่ใช่ safe zone มันไม่ใช่ส่วนที่ปลอดภัย ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในช่วงเดือนเมษายนเนี้ย คุณควรจะอยู่ในที่ที่มันปลอดภัย หรือถ้าคุณอยู่ในจุดที่มันไม่ปลอดภัย หากคุณมีบ้านอยู่ติดสลัม หากคุณมีบ้านอยู่ติดสถานที่บำบัดผู้เสพยาเสพติด หรือคุณมีบ้านอยู่ใกล้แหล่งโจรเนี้ย ให้ระวังอันตรายให้ดี หลัง4 ทุ่มไปแล้วเนี่ยอย่าออกนอกบ้านไปไหนมาไหนเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยก็อย่าพกเงินเยอะ ไปไหนมาไหนอย่าใส่ทอง อย่าพกเงินเยอะ หรือเวลาจะไปเดินห้างก็ดูซ้ายดูขวาหน่อย เพราะว่าคนสมัยเนี้ยจิตใจอ่ะมันเป็นปีศาจ คนสมัยเนี้ยบางคนน่ะเป็นคนที่มีอาการป่วยทางจิต ก็เลยทำให้จิตใจกลายเป็นปีศาจ อย่าว่าแต่เมืองนอกเลย เมืองไทยก็เป็น เดี๋ยวนี้คือไปเดินห้างอยู่ดีๆเจอคนบ้ายิงตายก็มีไปเดินห้างที่โคราชเจอทหารบ้ายิงตายไป ที่เมืองนอกเนี่ยช่วงที่ผ่านมามันเป็นโควิดคนซื้อปืนมาเยอะคนเครียดคนตกงานเยอะ คนเครียดกันมากแล้วก็มีลัทธิการแอนตี้คนเอเชียก็คือว่าฝรั่งเนี่ยจะมองว่าคนเอเชียเนี่ยเป็นคนเอาโรคระบาดมาแพร่ก็เลยทำให้มีลัทธิแอนตี้คนเอเชียโดยเฉพาะคนจีนก็เลยทำให้แบบมีคดีเยอะคดีทำปืนลั่นบ้างยิงคนเอเชียตายบ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเอ๋มองว่าชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ยช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยคุณควรจะ อาศัยอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยหรือเป็นสถานที่ลับ สถานที่ลับที่ปลอดภัยอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มัน อาศัยอยู่ในสถานที่ที่มันใกล้วัดก็ดีใกล้โรงพยาบาลก็ดีใกล้โรงพักก็ดี นะคะอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มันปลอดภัยแล้วก็หรืออาศัยอยู่ในสถานที่ที่มันเป็นหมู่บ้านคนรวยมียามเฝ้า24ชั่วโมงเป็นหมู่บ้านคนรวยมียามเฝ้า24ชั่วโมงก็จะปลอดภัยกว่าค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและเอขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยหรือ ถ้าเป็นไปได้นะคะก็ ช่วยแชร์ให้มันเยอะๆนะคะฝากแชร์ด้วยฝากกดติดตามแล้วก็กดที่รูปกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ติดตามก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนและชาวลัคนาเมถุนทุกท่านนะคะอยู่รอดปลอดภัยนะคะแล้วก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตแล้วก็ในซัมเมอร์เนี้ยก็ขอให้สมหวังในสิ่งที่ ต้องการนะคะ